สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ไฝทอง Channel สุผู้สุคนค่ะมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบสามสิงหา อ่าปีหกห้าเนาะค่ะเนาะยายไฝมาตามคำเรียกร้องค่ะจากพี่น้อง เอฟ ซี ทางต่างแดนพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหล่ายูกิสุผู้สุคนทั้งต่างประเทศและในประเทศของเฮาเนาะค่ะบ้านไกลบ้านไกลเพิ่นบอกว่าอัปเดต อ่างานก่อสร้างบ้านอีหล่าให้เบิ่งอีกแหน่ว่าซั่นว่ามื้อนั้นมาฟังทางนี้ยังหอกระเทปูนค่ะพี่น้องแต่มื้อนี้เห็นคุณพ่อเพิ่นฉาบแล้วคุณพ่อขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อจ้า <laughs> ป้าดสร้างนี่มาขยันขันแข็งคักแท้แดดก็บ่ได้ว่าแดดฮ้อนก็บ่ได้ว่าฮ้อนเด้อค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ
ฮ้อนก็ต้องเฮ็ดแล้ว
เบิ่งดูพี่น้องเสาเสากำแพงแต่ละเสานี่เนาะพ่อเนาะ ใหญ่คักเป็นตาแน่นหนาถาวรคักค่ะพี่น้อง ใจไฟมาไทยพี่น้องเบิ่งตามคำเรียกร้องเด้อค่ะเด้อมื้อนี้วันที่สิบสามสิงหาค่ะเวลาประมาณเที่ยงเที่ยงจักหน่อยนะคะมื้อนี้ ใจไฟตื่นสวยจักหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนี่มีไลฟ์สดกว่าจะได้นอนก็ตีสองตีสามเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยว่าบ้ามื้อนี้ว่างๆบ่ได้ไปเก็บเห็ดมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันนะว่าซั่นดอกก็เลยออกมาถ่ายค่ะ นี่ กำแพงเริ่มฉาบปูนแล้วนะคะกำแพงด้านหน้า นะเบิ่งดูค่ะพี่น้อง ความเจริญรุ่งเรืองของนางเอกของเราเนาะค่ะ พุ่นน่ะ เบิ่งดูกำแพง เป็นตาเนียนหนาถาวรค่ะ อลังการพร้อมติพ่อ อีพ่อว่าอลังการพร้อมมาสั่นอีพ่อสร้างแล้วว่า
ตำบลเฮามีคนละแบบ
อ่าทีก็อยู่หมองเหมาะพร้อมเนาะพ่อเนาะ ร่มโกกร่มลวงดีเพราะว่าทางหน้าเนี่ยมันเป็นที่ว่างเนาะค่ะพี่น้อง
ตำบลเฮาบ่มีดอกที่เสาไงสิ
เบิ่งดู เสากำแพงใหญ่คักเลยค่ะพี่น้องนี่ทางหน้าเบิ่งดูค่ะพี่น้อง หน้าบ้านก็สิเป็นที่ว่างเบิ่งแต่ยายไฟพาพี่น้องมาเบิ่ง ว่าลมเย็นสวยๆค่ะ เนี่ยยายไฟยืนอยู่นี่ลมก็ยังทูเข้ามาเย็นสวยๆเลย เนี่ยเป็นที่ว่างนะคะ เลี้ยวไปก็เห็นบ้านพักแล้วค่ะ เลี้ยวลัดสอดไปนี่ก็เห็นบ้านพักถ้าย่างลัดลงไปนี่ก็ใกล้ๆเองเนาะค่ะแต่ยายไฟก็สิขี่จักรยานตามทางนี่มา เออ มื้อนี้เฮ็ดงานจักคนพ่อคือเป็นสีหน่อยๆมื้อนี้มาหมดสุคนบ่
ตำเข้าตัว
โอตีโออยู่ทางหลังก็มี <laughs> ทางหลังก็มีเมื่อวานเหลียวมาเมื่อวานว่าสิมาถ่ายอยู่ได้เหลียวมาโอ้มื้อมื้อนี้สร้างคือหลายเป็นแต่ไปถ่ายคลิปดีแต่ว่าซั่นดอก
คือบ่มา พ่อใหญ่นั่นถามหาอยู่นั่นโอ้ยยามแม่เพิ่นมาไทยสิคือบ่มาน้อแห่งวางซั่น
ตี อันเมื่อวานลูกไปเก็บเห็ดบ่ว่าเออแม่น
สิได้บ่นั่น
ได้
โอ้ไปบ้านไหนล่ะแม่
ไปห้องนี่แหม่ทางออกไปบ้านไผจานนี่แหม่
เอา
ปลาอยู่ค่าปลากฐินนี่แหม่
โอ้
เห็ดเผิงขมออกบักหลาย
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
อันผู้เพิ่นไปก่อนเพิ่นได้เต็มกระตาพอรอเพื่อแลผู้ละตาพ่วมเป็นจีงามๆนี่แหม่พ่อ ท่านได้บาน อืมเห็ดยูคาเห็ดขมนี่แหล้ว
อืมผมเมาหน่อยสิ
กีน้อยมันเป็นพืชอยู่
โอ้
มันออกคักออกแน่อีหลีเห็ดปีนี่ นั่นครับพี่น้องบ้านอีหลาเห็นตำรวจเก๋งสีขาวจอดอยู่นี่ค่ะใกล้ๆบ้านอีหลาตอนนี้ท่านได้ตื่นดอกมั้งเพราะว่าเพิ่งเที่ยงอีหลานอน กว่าสิได้นอนก็เกือบสิแจ้งพุ่นล่ะค่ะ
ได้แต่ก็โทษชีวิตแต่ก็โทษผมก็โทษหาแต่ก็โดน
ตีพ่อ
อยากรบกวนจะมาน้อง
เออเพิ่นพักผ่อนเนาะ
ยังกับจ้างเอาเลยสร้างสำบายโลด
เพิ่นเพิ่นพักผ่อนงานเพิ่นหลายเพราะว่าอันแม่นบ่มีไลฟ์สดเพิ่นก็มีงานนอกอยู่ประจำแทบทุกมื้อจังซี่แม่พ่อ
ของขาดนี่
ลูก ลูกบ่เคยเข้าไปถ่ายเพิ่นในบ้านหลังนั้นจักเทื่อเด้
โอ้ย
ยามเห็นอยู่ในอยู่งานพุ่นอยู่บ้านพักเพิ่นจังขอถ่ายเพิ่นเพราะว่า ย้านว่าเพิ่นพักผ่อนนั่นแหมบ่อยากไปรบกวน แต่อันบ้านเพิ่นนี่ที่งานก่อสร้างนี่ลูกขออนุญาตพ่อตุ้มไว้แล้ว
โอ้ยวันนั้นน่ะว่าเพิ่นก็บ่นั่นดอกติ
เออแล้วว่าถ่ายโลดแม่ว่าซั่น <laughs> อัปเดตให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่ง แฟนเพลงแฟนหมอลำอีหลานี่ล่ะอยู่เมืองนอกพุ่นเพิ่นอยากเห็น
ไอ้กำลังสร้างกำลังแปลงสิละ
อืม อัปเดตไปเรื่อยๆเด้พ่อนี่สิมาถ่ายไปเรื่อยๆเด้ <laughs>
เอาเลยเอาเลยตามสบาย
พี่น้องเบิ่งออนซ่อนกำแพงพี่น้อง มาเฮ็ดดีคักแท้ละเบิ่ง โอ้ยแต่ละเสาแต่ละเสาบักใหญ่คนกอดบ่หุ่มพี่น้องเว้าซื่อๆเสานี่คนกอดบ่หุ่มค่ะ เออ ภาษาบ้านผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่ากอดบ่หุ่มเนาะพ่อเนาะ คือต้นไม้ใหญ่อะเนาะ ใหญ่จนกอดบ่หุ่มเพิ่นว่า เบิ่งพี่น้อง ทางนี้ก็กำลังฉาบค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งทางในอีกช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อค่ะ พายุเข้า สาธุ ลูกหลานขออนุญาตถ่ายคลิปในเด้อ อ่าเบิ่งนี่พี่น้องค่ะเอาดินมาลงอีกแล้วบ่นี่เฮ็ดจังใด นี่มองนี่สิเป็นบ้านอีหลาค่ะนี่ตรงนี้ ผมว่านี่สิเป็นบ้าน โอ้สร้างหลายคนอยู่เพิ่นหลบอยู่ทางในซื่อๆจ้ะอยู่ทางในนี่สี่พุ่นสามสี่คน
มาแล้วบ่คุณแม่
มาแล้วจ้า
ใส่วันก็ไม่เห็น
เมื่อวานไปเก็บเห็ด
เออได้หลายบ่ล่ะ
ได้เครื่องตาอยู่
ว่าสิโตไปโคกได้เนาะวัน
นี่เนี่ยอยู่อันหอมทางออกไปบ้านไผ่จานเนี่ยฝากวัดลงไปหั่นน่ะ ห้วยน้อยนั่นน่ะ ทางนี้เพิ่นเอิ้นหอมทางบ้านยายไฝเอิ้นห้วย
เออ วันไปทางโคก ผู้จะกอดจะทำว่าย่านหลงมาสันว่า
อันอันโคกพุ่นขันต้องมีผู้พาไป
เออ
ขันไปก็ต้องไปตั้งแต่ตีตีสองตีสามพุ่นไล่สดแล้วไปเลยตะกี้เพิ่นพาไป พุ่นสกลพุ่นแม่
เออผู้จะทำ ก็ไปเรื่องคนทางบ้าน แล้วโคกกัน โคกอำเภอสังคม
อำเภอสังคมนี่ออกคักออกแน่อีหลีเด้
เออไปพุ่นพี่กายมัดปีไปจนหัวน้ำหนาว
อำเภอสังคมนี่ออกคักอีหลีแล้วก็ออกพุ่นน่ะเข้ารอสิถอกเรายังออกอยู่
เออเขารอที่ซอยกับไปพี่กาย
เขาจะว่าเฮ็ดเขาดอว่าซั่น
ไปซื้อ หมอกินอยู่วันหน้าพักบุ้งเลยอ่ะ
ติ
โอ้ว่าสนุก มันมันมันโคกไงมันได้มันว่าคักอีเดีย
เห็ดละโงกอันพวกแม่พูนพวก
เฮ็ดเฮ็ดว่าแดงแม่
เพิ่นไปเก็บเห็ดละโงกมาโอ้ยมาดอกใหญ่คักใหญ่แน่แต่ว่าซั่นดอก
เออ
ปีนี้เห็ดออกคักอีหลีออกมาแต่เดือนมีนาพุ่นแหม
เอา
ไปเก็บยามใดได้เทื่อละกะตาคันคันมื้อใดว่างๆเก็บเหรียญเคลียร์หาเหรียญอยู่หั่นหมดบ่เป็น
อืมตำกระตุ้มเสียงไหล
เพิ่นว่าอั่นคนไปแล้วเดะล่ะไปก็สร้างเฮ็ดไผเฮ็ดมันตัวว่าซั่นดอก
เออแม่น
ดอกเพิ่นบ่เห็นก็มีก็เลยว่าจั่งซี้ <laughs> เอาอีหลีเด้พอ
แม่เป็นไง ว่าแม่เป็นไงก็บ่เห็นก็มี
แม่นเอ้าเพิ่นกลายไปบางหันเด้ล่ะว่าซั่นก็ไปเฮาก็ได้คือเก่า อืม ทางนี้พี่น้อง หาลางมื้อคิดมันบ๊ายบายลูกก็ออกไป นี่ค่ะ สร้างก็ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนค่ะพี่น้องช่างหกคนนะคะซอยกันเฮ็ด เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วยายไฝสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะ คอนเทนต์ของยายไฝเนี่ยคืออัปเดตงานก่อสร้างบ้านอีหล่าเด้อพี่น้องเด้ออาจจะบ่ค่อยถ่าย ช่วงแสดงช่วงอันนั้นให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องติดตามทางช่องประกายดาวเด้อค่ะ ช่วงประกายดาวแฟนเพจแล้วสิอัปเดตช่วงอีหล่าแต่งหน้าแต่งตัวไปหันไปนี่งานนั้นงานนี้อันนั้นแม่ไฝบ่ได้ติดตามเพิ่นแม่ไฝสิขอเป็นผู้ติดตามเบื้องหลัง นะคะเป็นเบื้องหลังการก่อสร้างบ้าน ของอีหล่าก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณการติดตามค่ะคลิปก้อนนี้ได้ สองหมื่นกว่าวิวขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง
เอาคลิปนี้ก็สิพัก
คลิปนี้ก็สิได้หลายคือกันล่ะมันบ่พอ
งานได้หลายได้หลายได้หลายไปก็สงสาร
อืม คุณพ่อเพิ่นก็ใจดีใจดีเมื่อวานเพิ่นก็ว่าเพิ่นถามหาอยู่พะนะ <laughs> แห่งเกรงใจเพิ่นอยู่
โอ้ยมาโลดมาโลด
อืม
ตามบ่มันต้นหัวกันไปทันละ เอาไว้เพ่ เอาเอา
เดี๋ยวอากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวครึ้มครับพี่น้องเพราะว่า คือจั่งพายุเข้านี่ล่ะ
ตกใส่หัวกัน
ต้องไปหัวกันเนาะ
บ่อยู่มั้ย
พายุเข้าบ่ฮึพ่อ
เออเพราะว่า ผู้ลางคนก็ว่าว่านเพราะว่าบ่ได้เบิ่งโทรทัศน์นะ
เออ
แต่ว่ามัน ก็สิบ่ออกแน่ล่ะว่าเฮ็ดจังได๋มันตกใส่วันพระซั่นล่ะ
แต่ว่าบ้านเรามันมันมักฝนตกใส่วันพระวันศีลเนาะ
ตกแรงแล้วก็บ่ดีดอกงานสิบ่แล้ว
เออแม่นอยู่ กำแพงกำแพงฝั่งข้างพุ่นอั่นพ่อตุ้มเลาให้เฮ็ดไปอีกบ่พ่อ โอ้สิได้ถ่ายอีกโดนอยู่คันว่าจั่งซั้น <laughs>
เด้อ กลับบ้านเพิ่นอีกเด้
เฮ็ดล้อมเลยติพ่อซุ่มกลุ่มซุ่มพ่อเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆเลยแม่นบ่
เออ
เออดีดีดีมากดีมาก
รวมนี่เฮ็ดบ้านอีก
เออสุดยอด
สร้างบ้านสร้างบ้านอีก
เออ
วันนี้งานเป็นปีไปละ
ทั้งบ้านทั้งออฟฟิศอีกว่าติเนาะพ่อเนาะ
เออทั้งมูรถมูนี่ละ
พุ่นแล้ว
ดนอยู่ดนอยู่
พี่น้อง โครงการก่อสร้างยังมีอีกหลายค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นบ้านนะครับพ่อแล้วว่าเมืองถมนี่ตรงนี้คือบ้านข้างๆนั่นจะเป็นออฟฟิศเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่นี่มองนี่สิเป็นบ้านอีหลาเด้อค่ะนี่นี่ถมไว้แล้ว นี่ พูนมุมพูนก็สิเป็นว่าอาจจะเป็นออฟฟิศเป็นสำนักงานว่าซั่น พ่อแล้วว่าดอกว่าอืมยายไฝก็อาศัยสอบถามคุณพ่อสร้างเพิ่นนี่ล่ะ อันนี้เป็นหม่องจอดรถคันเก่าของอีหลาค่ะ ยายไฝเคยเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วรถคันนี้เป็นรถคันแรกที่อีหลาขี่เข้ามาร่วมงานกับหมอลำเสียงวิหค ตั้งแต่อีหลาเป็นเด็กน้อยหน้าตอเปาะอยู่พุ่นเด้ <laughs> เด็กน้อยอีหยังสมาขยันขันแข็งคืออดหลับอดนอนได้แต่ซั่นเด้ยายไฝก็เงือดเราอยู่ บ่ได้แท้เราเกิดมามีบุญครับพี่น้อง คนมีบุญวาสนา คนสิเจริญรุ่งเรืองไปหน้า นี่ค่ะกำแพงก็สิเฮ็ดจนล้อมจนเสร็จแล้วก็คุณพ่อเพิ่นก็สิได้ก่อสร้างบ้านต่อไปอีก อืม นะคะสร้างกลุ่มนี่เอาขอบคุณคุณพ่อทุกคนหลายๆเด้อจ้าเด้อ เมื่อหน้าสิมาขอไทยอีก ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เฮานำค่ะ บ๊ายบาย